ทำไมใครๆก็อยากเป็น member ที่ KVK Center Clinic
คุณหมอน่ารักมากๆ แล้วก็ที่คลินิกมีเครื่องให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามาเปิดวงเงินที่นี่ก็ได้ทำตั้งแต่หัวจรดเท้าแน่นอนคุ้มค่าค่ะ
ให้คุณหมอดูแลมาเป็น 10 ปีแล้วอะค่ะ จนมาสาขานี้ก็ใกล้บ้านด้วย ก็เลยเปิด member เลย ยังไงก็ต้องหมอกุ้งอยู่แล้ว ก็เลยทีเดียวใช่ก็
เป็นลูกค้าประจำ
ใช่
ราคาดีแบบโปรดี จริงๆอะทำตั้งแต่ม.ปลาย ตั้งแต่สาขาหนึ่งที่มีสาขาเดียวอยู่
จริงๆ รู้จักคลินิกความงามเยอะมาก เหมือนกับพอเรารู้จากคลินิกเยอะอะค่ะ ก็เลยเหมือนเลือกที่จะแบบมากับหมอกุ้ง เพราะหมอกุ้งดูแบบเชี่ยวชาญ แล้วก็รู้จริงระหว่างที่คุณหมอทำอะค่ะ คุณหมอแบบอธิบายละเอียดมาก ซึ่งไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนค่ะ ปกติเป็นคนกรุงเทพด้วย ขนาดทำที่กรุงเทพก็ไม่เคยเจอคุณหมอแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าอยู่กรุงเทพเป็นหลัก
จริงใช่ค่ะ แต่เรื่องว่าเป็นเมมที่โคราชใช่ค่ะชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่าง
ใช่ค่ะ เพราะว่าพนักงานก็บริการดีมากค่ะ
ชอบที่สถานที่เนาะสะดวกสบายเราไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพก็ได้การบริการระดับพรีเมียม อุปกรณ์เครื่องมือดีมากๆ คุณหมอเก่งที่สุด แล้วก็น้องๆบริการดีค่ะ
มีคุณหมอที่ให้คำแนะนำที่ดีค่ะ แล้วก็ product ทุกชิ้นเนี่ยก็คือเป็น product ที่ผ่านการ approve จากอย.ค่ะ
มั่นใจหมอกุ้งเนี่ยค่ะแล้วก็เหมือนกับของ KVK Center เนี่ยก็น่าเชื่อถือ เหมือนเราก็กล้าฝากหน้าไว้เนาะหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพราะว่ามั่นใจในตัวคลินิกตัวหมอเจตแล้วก็คุณหมอกุ้งอะไรอย่างเงี้ยว่าทุกครั้งที่มาก็จะได้ของแท้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ประทับใจเครื่องมือที่ได้คุณภาพอะค่ะแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณหมออะค่ะ
ที่นี่มีเครื่องเยอะแล้วก็โปรโมชั่นก็โอเค ไว้ใจ มาทำสองคนนะคะไม่ใช่คนเดียวค่ะ คุณสามีก็ด้วยนะคะ เป็นลูกค้าสองคนเลย
เพราะว่าคุณหมอทำเองค่ะ จะได้มั่นใจได้ว่าปลอดภัยมันถูกหลักตามวิชาการแพทย์
คุณหมอแบบฝีมือดีมีประสบการณ์ในการทำเลเซอร์เยอะอะไรเงี้ยมีความเชี่ยวชาญค่ะ
ติดตามคุณหมอกุ้งแล้วก็KornvikkaClinicมาสักระยะนึงแล้วค่ะ แล้วก็พอได้มาปรึกษาเข้ามาคุยกับน้องๆ แล้วก็คุยกับคุณหมอเนี่ยก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ ก็เลยเปิดเป็น VIP ไปเลยค่ะ
ก็เชื่อมั่นในฝีมือของคุณหมอ ฝากผิวหน้าไว้ที่นี่ที่เดียวแล้วก็ไม่คิดว่าจะไปที่อื่นด้วย
ขอบคุณมากค่ะ